สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายอบชวนเที่ยวนะครับ คลิปนี้จะนำเสนอเรื่องราวของท่าน อรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีคนใหม่ ที่ได้รับเลือกตั้งเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา ดังนี้ การประชุมสรรหาและให้ความเห็นชอบผู้ที่จะดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีภายหลังนายอาสิทธิ์ พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีคนที่ 18 แห่งราชอาณาจักรไทยถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 66 จึงเป็นเหตุให้ตำแหน่งจุฬาราชมนตรีว่างลง โดยที่ประชุมได้เลือกนายอรุณบุญชมอายุ 74 ปีดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีคนที่ 19 แห่งราชอาณาจักรไทย สำหรับประวัตินายอรุณบุญชม เรียนจบปริญญาตรีสาขาอัลหะดีษและอิสลามศึกษา มหาวิทยาลัยอิสลามนครมะดีนะห์ประเทศซาอุดีอาระเบีย ปริญญาตรีสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เคยเป็นอาจารย์สอนอิสลามศึกษา และภาษาอาหรับระดับซานาวี โรงเรียนมิฟตาฮุน อูลูมิตีนิยักบ้านดอน เป็นวิทยากรบรรยายศาสนธรรมให้แก่สถาบันและองค์กรต่างๆ นอกจากนั้นยังเป็นอิหม่ามประจำมัสยิดดารุลมุซีนีน สุเหร่าบ้านดอน กรุงเทพมหานคร เป็นประธานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร เป็นรองประธานกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ประธานคณะผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี ประธานคณะกรรมการเมืองไทยชารีอะห์อุปนายกสมาคมคุรุสัมพันธ์ อิสลามแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ มีงานในด้านศาสนาเช่นแปลหนังสือหะดีษซอฮีฮ์จริยวัตรท่านศาสดา 9 เล่มแปลหนังสือริยาดุสซอลิฮีน จริยธรรมอิสลาม 7 เล่มและแปลหนังสืออันฟิก นิติศาสตร์อิสลาม 7 เล่ม ตำแหน่งปัจจุบัน 1. ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร 2. รองประธานกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย 3. ประธานคณะผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี การศึกษา 1. ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยอิสลามคมดีน ประเทศซาอุดีอาระเบียสาขาวิชาอัลหะดีษและอิสลามศึกษา 2. ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสาขาวิชารัฐศาสตร์ การทำงานในตำแหน่งอื่น 1. อุปนายกฝ่ายวิชาการสมาคมคุรุสัมพันธ์ อิสลามแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ 2. อาจารย์สอนอิสลามศึกษาและภาษาอาหรับโรงเรียนมิฟตาฮุน อูลูมิตีนิยะ กรุงเทพมหานคร 3. ประธานที่ปรึกษาธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย 4. ประธานกรรมการศาสนากองทุน เปิด MFC Islamic Fund 5. ที่ปรึกษาการให้บริการทางการเงินตามหลักศาสนาอิสลามของธนาคารออมสิน 6. ประธานคณะกรรมการเมืองไทยชาริอะห์ตะกาฟุล 7. ประธานคณะที่ปรึกษาทิพยตะกาฟุล ด้านศาสนา 8. ประธานคณะที่ปรึกษากองทุนอิสลามของธกส หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ